นิทานเรื่อง ยอจลอ ยักษ์ใหญ่หัวใจหล่อ ณ กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ ยามค่ำคืนที่ทุกคนต่างพากันหลับไหล โซฟี่ เด็กหญิงวัยสิบขวบผู้เก่งกล้าเกินวัย และอาศัยอยู่ในบ้านเลี้ยงดูเด็กกำพร้า กลับไม่ยอมหลับตาลง เธอคอยระแวดระวังปิดประตูลงกลอนอย่างแน่นหนา เหมือนกลัวการมาของอะไรบางอย่าง
มันเป็นชั่วโมงสั่นประสาท เมื่อมีปีศาจออกอาละวาดและผู้คนหายตัวไป คนดูแลบ้านคิดว่ามันเป็นเวลาเที่ยงคืน เด็กๆคิดว่ามันเป็นเวลาตีหนึ่ง แต่ฉันคิดว่ามันคือเวลาตีสาม ซึ่งก็คือเวลานี้ เวลาที่ฉันคนเดียวที่ยังตื่นอยู่
โซฟี่สวมแว่นหยิบไฟฉายมาคลุมโปงอ่านหนังสืออยู่บนเตียง และได้ยินเสียงอะไรบางอย่างจากข้างนอกนั้น
อย่าได้ลุกออกจากเตียง อย่าได้ไปที่หน้าต่าง และอย่าได้แอบดูข้างหลังผ้าม่าน
โซฟี่บอกกับตัวเองก่อนจะค่อยๆทำทุกอย่างที่ว่ามาทีละอย่าง เธอลุกออกจากเตียงไปที่หน้าต่าง และเปิดผ้าม่านมองออกไปข้างนอกอย่างช้าๆ แล้วเธอก็ต้องยืนเบิกตากว้างตัวแข็งทื่อ เมื่อเห็นมือขนาดใหญ่เกินกว่าจะเป็นมือของมนุษย์โผล่มาจากหลังตึกตรงมุมถนน ก่อนเธอจะสบตากับเจ้าของมือเข้าอย่างจัง ร่างนั้นสวมผ้าคลุมศีรษะ มือซ้ายถือกระเป๋าและอะไรบางอย่างคล้ายทรัมเป็ต ยืนตระหง่านอยู่กลางถนน ดูเหมือนคนทุกอย่าง ต่างกันนิดหน่อย หรืออาจจะไม่นิด ตรงที่ร่างนั้นสูงเกือบเท่าตึกสองชั้นครึ่ง และกำลังเดินรี่ตรงเข้ามาหาเธอ
อย่าได้ลุกออกจากเตียง อย่าได้ไปที่หน้าต่าง และอย่าได้แอบดูข้างหลังผ้าม่าน
โซฟี่หนีกลับไปนั่งคลุมโปงตัวสั่นอยู่บนเตียง พร้อมท่องข้อห้ามอีกครั้ง แต่สายเกินไปแล้ว มือขนาดใหญ่ยื่นเข้ามาจากทางหน้าต่างและคว้าตัวเธอไปทางผ้าห่ม ก่อนจะพาเธอวิ่งลัดเลาะไปตามถนน โดยไม่มีใครพบเห็น เพราะเขามีความสามารถในการพรางตัวเป็นอย่างดี เขาพรางตัวเป็นผนังตึกโดยใช้ผ้าคลุมได้ หลบหลังเสาไฟถนนโดยเอามือปิดหลอดไฟไว้ก็ดูดี แอบท้ายรถบรรทุกก็เนียนหรือแม้แต่ยืนขาเดียวปลอมตัวเป็นต้นไม้ก็ได้อยู่ เขาออกวิ่งแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆ อย่างรวดเร็วด้วยก้าวยาวๆของเขา จนออกไปนอกเมือง ผ่านท้องทุ่ง ทิวไม้ ชายหาด ขึ้นสู่ยอดเขาสูงเสียดฟ้า ก่อนจะกระโดดเข้ากลุ่มก้อนเมฆพลุบหายไปท่ามกลางฟ้าร้อง และมาหยุดอยู่ที่ถ้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งเหมือนจะเป็นที่พักอาศัยของเขา แสงไฟถูกจุดขึ้นทำให้โซฟี่มองเห็นชัดเจนตอนนี้เองว่า ผู้ที่ลักพาตัวเธอมาคือยักษ์แก่ตัวใหญ่ใบหูกว้าง ที่กำลังลับมีดเตรียมทำอาหารมื้อค่ำอยู่ ยังไม่ต้องคิดอะไรมาก หนีสิ รออะไร โซฟี่พยายามปีนหนีออกมาทางหน้าต่าง แต่ความลุกลี้ลุกลนของเธอก็ทำให้เกิดเสียงดังจนได้ เจ้ายักษ์หันมาทางเธอ ไม่มีที่ให้เธอไป นอกจากเธอจะมีปีก ฉันหิวแล้วด้วย ถึงเวลากินแล้ว เจ้ายักษ์แก่พูดขึ้นเป็นครั้งแรก ก่อนจับเธอใส่กระทะไปวางไว้บนโต๊ะเตรียมอาหาร
ที่นี่ที่ไหน
โซฟี่รวบรวมสติถาม ดินแดนยักษ์ไง ยักษ์แก่ตอบ
เป็นไปไม่ได้
โซฟี่อุทานออกมาอย่างไม่อยากจะเชื่อเมื่อเห็นเงาตัวเอง สะท้อนอยู่บนมีดปังตอขนาดยักษ์ที่สับลงมาบนแตงยักษ์ขาดสองท่อนจนไส้ข้างในมันไหลเยิ้มออกมา
แล้วนั่นเสียงอะไร
ทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงเหมือนคนกลุ่มใหญ่ข้างนอกดังแว่วมาถึงในถ้ำ เสียงยักษ์นะ ยักษ์แก่ตอบพร้อมเดินไปปิดม่านหน้าต่างลง
ยยังมียักษ์แบบคุณอีกเหรอ
โซฟี่ถึงกับโอดครวญอย่างสิ้นหวัง ตัวเดียวก็ไม่ไหวจะเคลียร์แล้ว ก็มียักษ์จอมเขมือบ ยักษ์เคี้ยวกระดูก ยักษ์จอมกอด ยักษ์กินเด็ก ยักษ์กินเลือดเนื้อ ยักษ์กินตับไตไส้พุง ยักษ์จอมเจ้าชู้ ยักษ์ดูดเลือด แล้วก็ยักษ์แล่เนื้อ ยักษ์แก่นับนิ้วให้ฟัง
ได้โปรดอย่ากินหนู
โซฟี่อ้อนวอนออกมาอย่างสยองพองขน ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันเหรอ เธอคิดว่าเพราะฉันเป็นยักษ์ก็เลยต้องกินเนื้อคนเหรอ แฮ่ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่เคยชอบหรอก ยักษ์แก่หัวเราะและทำท่าแหย่เธอเล่นอย่างใจดี
แต่คุณจับหนูมาจากบ้านเด็กกำพร้า คุณจับหนูมาทำไม แล้วยักษ์คนอื่นๆใจดีอย่างคุณไหม
โซฟี่เริ่มใจชื้นขึ้นมาบ้าง แต่ก็เดียวๆเท่านั้น เสียใจที่ต้องบอกว่า ยักษ์จะกินเธอหมดในคำเดียว สูง ยี่สิบสี่ ฟุตอย่างฉัน เล็กจ่อยร่อยในดินแดนยักษ์ ฉันจำเป็นต้องจับเธอมาเพราะเธอเห็นยักษ์แล้ว เมื่อเธอพูดออกไป ทีนี้พวกมนุษย์ก็จะแตกตื่น และจะออกตามล่ายักษ์ จับพวกฉันขังไว้ในกรงไว้ดูเหมือนพวกฮิปโปปุกลุกจะรุกจุกเค และจิกกี้ราฟ เจ้ายักษ์แก่อธิบายยืดยาวโดยใช้คำผิดๆถูกๆ
หนูไม่พูดหรอก ปล่อยหนูกลับบ้านไปเถอะนะ
โซฟี่พยายามทำตาวิงวิงอ้อนวอนอย่างน่าสงสาร ไม่ได้ เธอต้องอยู่กับฉันที่นี่ไปจนวันตาย และอย่าได้พยายามหนีออกจากถ้ำนี้ ไม่งั้นเธอจะกลายเป็นเศษเนื้อติดฟัน ยักษ์พวกนั้นจะกลืนเธอทีเดียวเหมือนกลืนไฟฟักทอง เจ้ายักษ์แก่ดับความหวังเธอเสียสนิท ก่อนจะหยิบผ้าห่มของเธอคืนให้ และจับเธอไปหย่อนไว้ในรังดูต้นทางบนเสากระโดงเรือของเตียงนอนทรงเรือของเขา
เขาเรียกว่าพายฟักทอง ไม่ใช่ไฟฟักทอง แล้วชิคกี้ราฟก็คือยีราฟไง จะลุกจุกเข้ก็คือจระเข้ และฮิปโปปุกลุกก็คือฮิปโปโปเตมัสไงล่ะ
โซฟี่เหมือนจะไม่ทนกับการพูดผิดพูดถูกของเขาอีกต่อไป เลยช่วยแก้กลับไปชุดใหญ่ จนเจ้ายักษ์หน้าจ๋อยไปเสียสนิท ฉันใช้ภาษาไม่ถูกนักหรอก บ่อยครั้งที่พูดผิดจนกลายเป็นตรงกันข้าม เจ้ายักษ์แก่พูดเสียงเศร้า พร้อมกับเดินไปหยิบขวดที่มีแสงสีฟ้าออกมาวางบนโต๊ะเหมือนคิดอะไรขึ้นมาได้ แล้วเดินไปนั่งอ่านหนังสืออยู่บนเก้าอี้โยก
หนูขอโทษ หนูไม่ได้ตั้งใจจะว่าคุณ
โซฟี่ขอโทษอย่างรู้สึกผิดที่เหมือนไปว่าเขา
คุณอ่านหนังสือออกนี่ แล้วนั่นขวดอะไรคะ
เธอชี้ไปยังขวดที่มีแสงสีฟ้าเรืองรองอยู่ข้างใน ความฝันน่ะ ความฝันจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ลึกลับนะ ยักษ์แก่พูดอะไรต่อมิอะไร พร้อมกับอ่านหนังสือให้โซฟี่ฟังไปด้วย จนเธอพลอยหลับไปโดยไม่รู้ตัว เมื่อเห็นโซฟี่หลับแล้ว ยักษ์แก่จึงลุกขึ้นไปทำอะไรบางอย่างในห้องทำงาน ที่ซ่อนอยู่ใต้ม่านน้ำตก ซึ่งเผยให้เห็นขวดเก็บความฝันมากมายของเขา คืนนั้น โซฟี่ฉวยโอกาสตอนยักษ์แก่หลับ แอบหนีออกไปจนได้ เธอวิ่งหนีไปอย่างสุดฝีเท้า ทันใดนั้น ยักษ์จอมเขมือบก็โผล่จากที่ซ่อนคว้าตัวเธอไว้ และจับเธอโยนใส่ปากทันที ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก
ช่วยด้วย
โซฟี่ร้องให้ยักษ์แก่ช่วย แต่สายไปเสียแล้ว เขามองเธออย่างเฉยชาและปิดประตูถ้ำใส่ โซฟี่กรีดร้องอย่างหวาดกลัว ขณะร่วงลงไปในปากยักษ์
ช่วยด้วย
ก่อนที่นิทานของเราจะจบลงตรงนี้ แล้วเด็กๆก็ไปนอนได้ ขอให้ทุกคนหลับฝันดี เพราะตอนนี้ดูเหมือนจะมีเด็กหนึ่งคนนอนฝันร้าย โซฟี่สะดุ้งตื่นขึ้นมา ใช่แล้ว เธอฝันไป
คุณเป็นคนทำ
เด็กหญิงผู้ไม่เคยฝันเอ่ยขึ้นมาอย่างรู้ทัน ใช่แล้ว เธอเดาถูก มันจำเป็น ยักษ์แก่อธิบายว่า เขาต้องทำให้เธอเห็นว่าจะเกิดอะไรขึ้น หากเธอคิดหนี ยักษ์ทุกตัวรักการกินเนื้อสด พวกเขากลืนกินมนุษย์ทั้งตัวได้เหมือนก้อนน้ำตาล
คน ไม่ใช่ตัว
โซฟี่ยังอดที่จะช่วยแก้คำผิดให้เขาไม่ได้ อ่า ใช่ใช่ ยังไงก็เถอะ พวกเขากินคนก็แล้วกัน ยักษ์แก่พูดพร้อมกับหยิบขวดเครื่องดื่มสีเขียวฟองฟู่ลงล่างแทนที่จะฟู่ขึ้นบนมาเทใส่แก้ว
สีเขียวนั่นอะไร
โซฟี่ถามเมื่อเห็นเครื่องดื่มที่ฟองฟู่ไปผิดทางนั้น ฟรอปสกอตเทล ยักษ์ทุกตัวต้องดื่มฟรอปสกอตเทลที่ทำจากแตงใส่ไหล ยักษ์แก่ใจดีตอบก่อนยกมันดื่มทั้งขวด ทันใดนั้น เขาก็ตดปูดปาดรัวๆออกมาจนตัวลอยราวกับติดไอพ่นสีเขียว ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นลมปุ่นปุ้น สัญญาณความสุขที่แท้จริง โชคดีที่มันไม่มีกลิ่น ไม่งั้นโซฟี่คงสลบเพราะกลิ่นตดยักษ์เป็นแน่ แต่ก่อนที่จะมีใครพูดอะไรต่อ
อืม แกอยู่บ้านไหมแคระ
เสียงคำรามอย่างดุร้ายก็ดังขึ้นพร้อมกับประตูที่เปิดออก โซฟี่รีบมุดเข้าไปซ่อนในแตงยักษ์
อืม
ยักษ์ตัวใหญ่กว่ายักษ์แก่สองเท่า ท่าทางดุร้ายเดินเข้ามาในบ้านโดยไม่ได้รับเชิญ
แกคุยกับใครเสียงดังแต่เช้าจนทำฉันตื่น อืม แกมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่อีกแล้วงั้นเหรอ
มันถามอย่างดุร้าย พร้อมทำจมูกฟุดฟิตและเริ่มค้นหาไปทั่วห้องเมื่อได้กลิ่นมนุษย์ หิวเหรอ ทำไมแกไม่กินแตงไส้ไหลล่ะ ยักษ์แก่พยายามเบี่ยงเบนความสนใจ และเอาถังน้ำมากันท่ามันไว้ เพราะยักษ์ตัวอื่นกลัวน้ำ แต่เมื่อเห็นเท้าของโซฟี่ที่ยื่นออกมาจากแตงไส้ไหล เดี๋ยวเดี๋ยว แกกินแต่เนื้อนะ ยักษ์แก่ร้องเสียงหลงพร้อมกับรีบกระโดดคว้าแขนยักษ์จอมเขมือบไว้ ก่อนที่โซฟี่ที่อยู่ในแตงจะถูกเขมือบไปด้วย
อืม ใช่ ฉันเกลียดผักเหม็นเขียว และผลไม้ทุกอย่าง ฉันกินแต่เนื้อเท่านั้น ถึงได้ฉลาด ส่วนแกกินแต่ผักแกเลยดูโง่ และเป็นความขายหน้าของพวกยักษ์
ยักษ์จอมเขมือบพูดทิ้งท้ายก่อนคว้าขวดฟลอปสกอตเทิลติดมือไปด้วย เมื่อยักษ์จอมเขมือบไปแล้ว ยักษ์แก่ใจดีพาโซฟี่ที่ออกมาจากแตงไส้ไหลในสภาพเลอะเทอะทั้งตัว ไปอาบน้ำและเปลี่ยนเสื้อผ้าที่เขาหามาให้ เธอหยิบแจ็คเก็ตสีแดงที่น่าจะเป็นของเด็ก เพราะขนาดพอดีกับตัวเธอมาสวมขณะเปลี่ยนชุด
มีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
โซฟี่ถามเมื่อเห็นยักษ์แก่จ้องมองเธออย่างนิ่งนาน เปล่าเปล่า เธออยู่ที่นี่นะฉันจะออกไปทำงานแล้ว เขาพูดพร้อมกับนำตัวโซฟี่ไปไว้ในโพรงต้นไม้กลางถ้ำ ซึ่งมีขวดเก็บความฝันมากมายอยู่ในนั้น และทุกขวดมีฉลากเขียนแปะไว้
คุณทำงานอะไรคะ ขอหนูไปด้วยได้ไหม
โซฟี่ถามพร้อมกับมองไปรอบๆอย่างตื่นเต้นกับขวดความฝันหลากสี ฉันเก็บความฝัน และฉันจะไปคนเดียว ยักษ์แก่ตอบปฏิเสธเสียงแข็งในตอนแรก แต่ก็ทนการรบเร้าของโซฟี่ไม่ได้จึงยอมพาเธอไปด้วยในที่สุด กลั้นหายใจไว้ เราต้องเดินผ่านพวกยักษ์ที่กำลังนอนหลับ ปีนขึ้นไปสุดทางข้างบนนั้น ยักษ์แก่บอกโซฟี่พร้อมชี้ไปที่ยอดเขาที่สูงที่สุด ก่อนจับเธอใส่กระเป๋าเดินย่องผ่านฝูงยักษ์กินคนทั้งเก้าตนไปอย่างระมัดระวัง ทันใดนั้น
เจ้าแคระแกจะไปไหนกลางวันแสก
ยักษ์จอมเขมือบคว้าขาของยักษ์แก่หิ้วจนเขาห้อยหัวลงพร้อมตะคอกถามเสียงดังจนพวกยักษ์ทั้งหมดตื่นขึ้นมา แกก็รู้ว่าฉันกำลังจะไปทำงาน โซฟี่รีบวิ่งออกจากกระเป๋าไปซ่อนในซากรถยนต์เก่าที่อยู่แถวนั้น
ๆรับนะ ว้าว ฮ่าฮ่าฮ่าหนุกหนานเอ ฮ่าฮ่าฮ่า
พวกยักษ์ตัวโตเอาตัวยักษ์แก่ตัวแคระไปโยนเล่นกันแทนลูกบอลอย่างสนุกสนานจนโซฟี่แทบจะทนดูไม่ไหว
อย่ายอมเขาสิ
โซฟี่บ่นออกมาอย่างขัดใจก่อนที่รถที่เธอซ่อนอยู่จะถูกยักษ์กินตับไตไส้พุงคว้าไปทำล้อสเก็ตเล่นวิ่งชนกับรถบรรทุกที่บรรทุกร่างยักษ์แก่โซฟี่ตัดสินใจหักพวงมาลัยรถทำให้ยักษ์กินตับไตไส้พุงเสียหลักจนถูกยักษ์แก่โหม่งเข้าเป้าอย่างจัง ล้มหน้าทิ่มพื้นไม่เป็นท่าดูท่าจะจุกไม่น้อยและก่อนที่พวกยักษ์จะเล่นสนุกกันมากไปกว่านั้นดูก้อนเมฆปุยนั้นฝนกำลังจะมาแล้วยักษ์แก่ร้องตะโกนขึ้นพร้อมชี้มือไปที่ก้อนเมฆดำทะมึนที่เริ่มมีฟ้าร้องครืนๆด้านบนก่อนฝนจะเทลงมา พวกยักษ์เห็นดังนั้นจึงวิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทางบ้านใครบ้านมันยักษ์แก่ฉวยจังหวะนั้นคว้าโซฟี่ใส่กระเป๋าแล้วไปจากที่นั่นทันทีแต่
อืมมนุษย์
ยักษ์จอมเขมือบคำรามออกมาเมื่อได้กลิ่นมนุษย์จากผ้าห่มที่โซฟี่ทำตกเอาไว้ เรามาถึงแล้วเธออยู่ในดินแดนความฝันแล้วสาวน้อยยักษ์แก่ใจดีพูดขึ้นเมื่อพวกเขาขึ้นมาถึงยอดเขาบนนั้นมีต้นไม้ต้นใหญ่แตกกิ่งก้านสาขาทอดยาวไปบนผืนน้ำท่ามกลางแสงดาวระยิบระยับบนท้องฟ้าบ่อยครั้งในคืนฟ้าโปร่งฉันก็ได้ยินเสียงเพลงดังมาจากดาวเหล่านั้นบนท้องฟ้าฉันได้ยินเสียงมดตัวเล็กๆคุยกัน นอนผีเสื้อด้วยตลอดเวลามันจะเถียงกันว่าใครจะเป็นผีเสื้อที่สวยที่สุดเสียงแมลงเต่าทองเดินบนใบไม้เสียงพืชและสัตว์ทั้งหลายรวมทั้งเสียงกระซิบความลับที่น่ากลัวมากมายในโลกโซฟี่ฟังยักษ์แก่ใจดีเล่าเรื่องของเขาอย่างเพลิดเพลินเคยมีเด็กคนหนึ่งเขาเรียกฉันว่ายักษ์ใหญ่หัวใจหล่อเธอจะให้ฉันเรียกเธอว่าอะไรล่ะยักษ์แก่บอกชื่อของตัวเองเมื่อเดินมาถึงริมน้ำที่ใสราวกระจกจนเห็นเงาพวกเขาสะท้อนอยู่ในนั้น
ชื่อคุณยาวจัง หนูจะเรียกย่อๆว่ายอจอลอแล้วกันนะ หนูชื่อโซฟี่
โซฟี่ตอบอย่างนึกขึ้นได้ว่าตั้งแต่มานี่เธอยังไม่ได้แนะนำตัว เอาละโดดยักษ์ใหญ่หัวใจหล่อยอจลอชวนเธอกระโดดลงไปในน้ำแต่พวกเขาไม่ได้เปียกหรือจมน้ำกลับเป็นไปยืนอยู่บนอีกฝั่งของเงาที่สะท้อนในน้ำอย่างน่าอัศจรรย์ ในโลกกลับด้านนั้นเต็มไปด้วยแสงไฟมากมาย นี่คือที่ที่ฝันทั้งหมดของฉันเริ่มต้นขึ้น ขณะที่ความฝันลอยวืดผ่านไป มันจะเป็นสีเงินอ่อนนุ่ม มันจะทำเสียงหึ่งเล็กๆหึมหำคล้ายเสียงดนตรียจลอชี้ให้โซฟี่มองดูดวงไฟความฝันหลากสีที่ผลิตจากใบไม้และล่องลอยไปมาส่องแสงวิบวับอยู่เต็มไปหมด ฮ่า มันเหลือเชื่อเลย นั่นมันคือฝันแสนดี ฉันไม่ได้เห็นฝันแบบนี้มานานแล้ว เขาร้องออกมาอย่างตื่นเต้น เมื่อเห็นดวงไฟสีทองดวงหนึ่งที่ลอยฉวัดเฉวียนรวดเร็วกว่าดวงอื่น เขาคว้าสวิงไล่จับฝันดวงนั้นทันที แต่มันก็หนีไวน่าดู ก่อนจะมาหยุดนิ่งๆต่อหน้าโซฟี่ และยอมให้ยอจลอจับใส่ขวดอย่างง่ายดาย ดูเหมือนมันจะรู้จักเธอนะ
สวัสดี ความฝันแสนสวย
โซฟี่พูดกับดวงไฟสีทองในขวดโหล ก่อนที่มันจะตอบกลับด้วยการลากเส้นเขียนใบหน้าเธอขึ้นมา จนโซฟี่อดยิ้มอย่างประหลาดใจไม่ได้ ไปสิ ทำงานหน่อยนะ มนุษย์ตัวกระจอย ยอจลอยิ้มอย่างใจดี พร้อมบอกให้โซฟี่ช่วยเขาจับความฝัน
คุณได้ยินเสียงความฝันจริงๆเหรอ
โซฟี่ถามเปรยขึ้นก่อนออกวิ่งไล่จับดวงไฟความฝันหลากสีอย่างสนุกสนาน แล้วจับเอาฝันสีแดงดวงหนึ่งไว้ในมือ เอามาให้ฉันโซฟี่ สีแดงมันคือฝันร้ายที่ร้ายกาจ ยอจลอบอกโซฟี่ก่อนรีบจับมันใส่ขวดโหลและปิดฝา หลังเก็บความฝันเสร็จแล้ว พวกเขาก็พากันไปที่ดินแดนมนุษย์ เพื่อส่งความฝันให้เหล่าเด็กๆ ที่ยอจลอได้ยินเสียงหัวใจเล็กๆของพวกเขา ยอจลอเอาขวดฝันดีใส่เครื่องมือเหมือนทรัมเป็ตแล้วเป่ามันไปยังเด็กๆที่กำลังหลับไหล ทำให้พวกเขานอนหลับฝันดี
ความฝันผ่านไปไวมาก
โซฟี่รำพึงออกมาขณะเฝ้ามองเด็กคนหนึ่งนอนยิ้มด้วยฝันดีของเขา ใช่ ถ้ามองจากข้างนอกนี่ แต่ยาวนานในความฝัน ยอจลอยิ้มออกมาอย่างภูมิใจในงานของเขา เพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่เขาพอจะชดเชยให้กับการกระทำของพวกยักษ์กินคนได้ เมื่อทำงานของพวกเขาเสร็จ ระหว่างเดินทางกลับ จู่ๆยอจลอก็หยุดชะงัก ฉันได้ยินความเศร้า ใครบางคนร้องไห้ที่สูญเสียคนรักไป
ดูนู่น พวกยักษ์ร้าย เราต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อหยุดพวกเขา
โซฟี่ชี้ไปที่เงาทะมึนของเหล่ายักษ์กินคนที่เดินอยู่ไกลๆ ไม่ต้องสงสัยเลยว่า ชั่วโมงสั่นประสาทเกิดขึ้นอีกแล้ว และเด็กๆที่หายตัวไปก็เกิดจากยักษ์พวกนั้นลักพาตัวไปนั่นเอง แต่พวกเขาก็ไม่มีเวลาสนใจเรื่องนั้น เมื่อยอจลอพบว่าโซฟี่ทำผ้าห่มตกไว้ที่ดินแดนยักษ์ เขาพาโซฟี่ไปส่งคืนที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าทันที เพราะเป็นห่วงความปลอดภัยของเธอ แต่โซฟี่ดูเหมือนไม่ยินยอม มีเด็กผู้ชายคนหนึ่ง เขาชอบอ่านหนังสือ เขาสอนฉันอ่านหนังสือ แจ็คเก็ตแดงที่เธอใส่ก็เป็นของเขา ฉันได้ยินเสียงหัวใจเหงาของเขาเหมือนที่ได้ยินของเธอ ฉันจับตัวเขาไป ฉันควรเอาเขามาส่ง แต่คิดได้ก็สายเกินไป ในที่สุด ยอจลอก็เล่าเรื่องเด็กชายเจ้าของเสื้อที่เคยอยู่กับเขา จนถูกพวกยักษ์กินคนพบเข้าและถูกจับกิน แต่โซฟี่ยังคงยืนยันอย่างกล้าหาญว่าเธอไม่กลัว เธอบอกให้เขาสู้และขับไล่ยักษ์พวกนั้นออกไป ยอจลอซาบซึ้งในความกล้าหาญและมุ่งมั่นของเธอ จึงพาเธอกลับไปด้วยในที่สุด แต่ขณะที่พวกเขากำลังคิดแผนการว่าจะจัดการพวกยักษ์ร้ายยังไงดี ยังไม่ทันตั้งตัว พวกมันก็พากันกางร่มฝ่าม่านน้ำบุกมาถึงห้องทำงานของยจล
อืมแพะแกซ่อนคนไว้ มาหาตัวกันเถอะ ล่ามนุษย์กัน หาตัวเด็กให้เจอ
ยักษ์จอมเขมือบพูดพร้อมหยิบผ้าห่มของโซฟี่มาให้ยักษ์ทุกตนดมกลิ่น
อืม อืม ฉันเจอคนที่แล้ว
ก่อนพากันรื้อค้นข้าวของในบ้านยจลจนกระจัดกระจาย ไม่ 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 อย่า อย่า อย่านะยจลร้องห้ามอย่างไม่สามารถทำอะไรได้ ขณะที่โซฟี่วิ่งซ่อนที่นั่นที่นี่อย่างเฉียดฉิวจะถูกพวกยักษ์จับได้อยู่หลายครั้ง และไปจนมุมอยู่ในห้องของเด็กคนก่อน คืนเป็นอย่างนี้ต่อไปดูท่าเธอคงไม่รอดแน่ ยจลเห็นท่าไม่ดีจึงคว้าไม้ติดไฟ ไล่หวดก้นของพวกมันจนวิ่งหนีหางจุกก้นที่นี่บ้านของฉัน ออกไป ออกไปให้พ้น พวกแกคือความขายหน้าของยักษ์ เขาคว้าถังน้ำมาสาดใส่จนพวกมันต้องล่าถอยออกไป โซฟี่ที่หลบซ่อนอยู่ บังเอิญหันไปเห็นพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระราชินีอังกฤษ เธอคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้แล้ว
ใส่ความฝันสีแดง แล้วก็เด็กๆ แล้วก็ยักษ์เก้าตนไล่กินเด็กๆ แล้วก็อย่าลืมใส่ทหารลงไปด้วย แล้วก็ความฝันของหนูและตัวคุณเองลงไปด้วย
โซฟี่ให้ยจลปรุงฝันร้ายขึ้นมา ก่อนนำไปส่งให้พระราชินี
พระราชินีจะฝัน เห็นเด็กผู้หญิงยืนอยู่ที่ขอบหน้าต่าง จากนั้นหนูจะอยู่ตรงนั้น เราจะอยู่ตรงนั้น นั่นคือแผน
โซฟี่และยจลแอบเข้าไปในพระราชวัง ดำเนินการตามแผนของเธอสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี จนกระทั่งพระราชินีฝันร้ายถึงยักษ์กินคน เหมือนกับข่าวที่มีเด็กๆหายตัวไปไม่มีผิด และเมื่อทรงเปิดหน้าต่างออกมา ก็เห็นโซฟี่ยืนอยู่ตรงขอบหน้าต่าง
ในฝันฉันเห็นเธอมากับยักษ์ตัวใหญ่
แต่เหมือนจะผิดแผนนิดหน่อย เพราะไม่มียจลอยู่ด้วย เขากลับไปหลบอยู่หลังพุ่มไม้
ยจล พระราชินีอยากเจอคุณแล้วนะ คุณต้องกล้าสิ
โซฟี่ตะโกนเรียกให้ยจลออกมา ก่อนที่เธอจะถูกหาว่าเป็นเด็กโกหกไป ยจลยอมออกมาจากที่ซ่อน ท่ามกลางความตกตะลึงของทหารองครักษ์ที่พากันมาล้อมเขาเอาไว้ เขาเดินตรงมาที่หน้าต่างอย่างช้าๆ ก่อนจะโค้งตัวลงและพูดประโยคที่โซฟี่ซักซ้อมให้อย่างดี ข้าแต่ฝ่าบาทหม่อมคือฝ่ารับใช้พระองค์ ผู้ปกครองด้วยเส้นตรง ข้ามากับเพื่อนตัวเล็กชื่อโซฟี่ มาเพื่อ เออ มาให้ความช่วยเหลือ แต่มันก็ยังถูกถูกผิดผิดตามแบบเขาอีกจนได้ พระราชินีต้อนรับโซฟี่และยจลเป็นอย่างดี โดยจัดเลี้ยงรับรองเขาอย่างสมเกียรติที่ห้องโถงใหญ่ และเรียกผู้บัญชาการเหล่าทัพมาเพื่อหาทางจัดการกับเหล่ายักษ์ร้าย ระหว่างที่ยจลกำลังเพลิดเพลินกับอาหารของดินแดนมนุษย์ บนโต๊ะสูงที่ต้องพาดบันไดขึ้นไปเสิร์ฟ และโซฟี่ก็ได้ร่วมโต๊ะเสวยกับพระราชินี เมื่อถึงเวลาจิบชาแบบผู้ดีอังกฤษ ทันใดนั้น สุดจะแหวะยอจลอพ่นชาออกจากปากรดใส่ข้าราชบริพารจนพวกเขาตัวเปียกโชกและควันขึ้นขโมง นี่ของขวัญเล็กน้อยเพื่อใต้ฝ่าบาทฟรอปสกอตเทิลมักเองกับมือเลยยอจลอพูดพร้อมกับหยิบขวดฟองฟู่กลับด้านสีเขียวออกมาขณะที่โซฟี่ซึ่งรู้ฤทธิ์มันดีอ้าปากเวอค้างไปแล้ว
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อแต่ว่าเราไม่มีเวลาแล้วในสิบชั่วโมงยักษ์พวกนั้นจะได้เวลาออกล่าอีกครั้งและฉันต้องการจะหยุดมัน เราจะตามยอจลอไปยังดินแดนยักษ์เพื่อปฏิบัติภารกิจแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้น
พระราชินีตรัสกับผู้นำเหล่าทัพยอจลอชี้ตำแหน่งดินแดนยักษ์ไปกลางอากาศที่ว่างเปล่าก่อนจะพูดว่าท่านจะไม่เจอมันเป็นครั้งที่สองและแล้วก็ถึงเวลาดื่มเพื่อปลุกใจยอจลอรินฟรอปสกอตเทิลใส่แก้วให้ทุกคนในที่ประชุม รวมทั้งสุนัขของพระราชินีด้วยเมื่อวงปีสกอตบรรเลงเพลงปลุกใจขึ้นด้วยความฮึกเหิมทุกคนก็พร้อมแล้วสำหรับภารกิจขนาดยักษ์ครั้งนี้
หนูเชื่อมั่นในยจล
โซฟี่ยกแก้วขึ้นมาเป็นคนแรกแต่เธอไม่ได้ดื่มนะได้ยอจลอดื่มให้ยอจลอได้ยอจลอบรรดานายพลชูแก้วขึ้นเช่นกัน
ฟองมันฟูดีจริงๆ
พระราชินีตรัสก่อนจะเสวยฟลอปสกอตเทิลเข้าไปเช่นเดียวกันจากนั้นก็อย่างที่ทุกคนน่าจะเดาได้ เสียงตดกระหึ่มไปทั้งท้องพระโรง เป็นลมปุ่นปุ้นสัญญาณความสุขที่แท้จริง
ไปบุกดินแดนยักษ์
พระราชินีประกาศศึกหลังเสียงตดสิ้นสุดลง ยจลนำกองทัพและฝูงเฮลิคอปเตอร์บินไปยังดินแดนยักษ์ผ่านก้อนเมฆที่เต็มไปด้วยสายฟ้า เมื่อไปถึงดินแดนยักษ์พวกเขาวางแผนบุกจู่โจมโดยให้ยจลส่งฝันร้ายสีแดงที่โซฟี่เคยจับมาให้พวกยักษ์ที่กำลังนอนหลับอยู่เพื่อจะได้จับตัวพวกมันได้ง่ายขึ้น
ความฝันแสนดีสีทองของโซฟี่มันเล่าว่ายังไงเหรอคะ
โซฟี่ถามยจลอย่างใจคอไม่สู้ดีนักเมื่อรู้สึกว่าอะไรบางอย่างกำลังจะสิ้นสุดลง มันเล่าถึงเด็กหญิงตัวเล็กๆที่มีชีวิตรออยู่ข้างหน้าเด็กหญิงตัวเล็กๆอยู่เองได้และสักวันหนึ่งจะมีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ มีผิดหวังอยู่บ้างการผจญภัยผ่านมาแล้วก็ผ่านไปแต่ในที่สุดเธอจะทำแต่สิ่งที่ดีแล้วเธอก็จะตื่นขึ้น แต่ไม่ใช่ในดินแดนยักษ์โซฟี่น่าเศร้าเมื่อรู้ถึงเวลาแห่งการจากลาที่ใกล้จะมาถึง
แต่คุณยังได้ยินหนูใช่ไหมคะ
แน่นอนเธอลืมนี่ไปแล้วเหรอยจลอพูดพร้อมกับชี้ไปที่ใบหูกว้างของเขาที่ได้ยินเสียงทุกอย่างในโลกนี้เอาละได้เวลาแล้วเฮ้อแย่แล้วฉันลืมทรัมเป็ตไว้ที่ดินแดนมนุษย์ฉันนี่แย่จริง ยอจลอกุมขมับในความสะเพร่าของตัวเอง แต่เมื่อเขาหันกลับไป โซฟี่ได้เดินถือขวดความฝันสีแดง ตรงเข้าไปกลางกลุ่มยักษ์ที่กำลังหลับเสียแล้ว แต่ยังไม่ทันได้เปิดขวด ยักษ์จอมเขมือบก็ตื่นขึ้นมาและเห็นเธอเสียก่อน
แล้วเราเจออะไรอยู่ตรงนี้
มันแยกเขี้ยวพร้อมก้มลงมาทางโซฟี่ โซฟี่ทุ่มขวดใส่ความฝันลงพื้นจนฝันร้ายทั้งหมดพุ่งเข้าจมูกยักษ์อีกแปดตนที่ยังหลับอยู่ พวกมันตื่นขึ้นมาอย่างงงๆ และพากันร่ำไห้เพราะถูกฝันร้ายเล่นงาน
อืมอ่าโอ้อืม
หนี โซฟี่หนี ยจลอกระโดดเข้ามาขวางยักษ์จอมเขมือบที่กำลังจะจับตัวโซฟี่ไว้ ยักษ์จอมเขมือบจับตัวยจลอและเงื้อกำปั้นง้างสุดแขนกะจะทุบเขาให้บี้แบนด้วยความโมโห ทันใดนั้นเฮลิคอปเตอร์ของกองทหารก็เข้าจู่โจมพวกยักษ์ โดยยิงเชือกมัดแขน มัดขา คลุมตาข่าย หิ้วพวกยักษ์บินขึ้นไปบนฟ้า แผนการของโซฟี่และยจลอสำเร็จลุล่วงด้วยดี พวกเขาจัดการยักษ์ร้ายที่ชอบมาลักพาตัวเด็กๆไปได้ในที่สุด พวกยักษ์ถูกส่งไปอยู่ที่เกาะห่างไกล ในที่ที่คนไม่รู้จัก ในที่ที่คนไม่เคยไป พระราชินีส่งแต่เมล็ดแตงไส้ไหล เป็นอาหารอย่างเดียวให้พวกเขากิน โซฟี่ไม่ต้องอยู่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าอีกต่อไป เธอได้เข้าไปอยู่ในวังของพระราชินี ยอจลอได้ใช้ชีวิตคนเดียวที่ดินแดนแห่งยักษ์ เขาทำแปลงผักสวนครัว ปลูกแตงไส้ไหล ไว้ทำฟรอปสกอตเทิลและทำสตูที่น่ากินกว่าเก่า เขาเขียนหนังสือ และยังคงได้ยินเสียงกระซิบของโซฟี่ที่ทักทายเขาในยามเช้า
อรุณสวัสดิ์ ยจล
เพราะยอจลอยักษ์ใหญ่หัวใจหล่อ ได้ยินเสียงของความลับทุกอย่างที่กระซิบในโลกนี้ รวมถึงเสียงของเด็กคนไหนที่นิทานจบแล้วยังไม่ยอมหลับด้วย